สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมาแนะนำเส้นหลักๆจากลายมือนะคะ ให้ทุกคนได้รู้จักเนาะว่า เส้นหลักๆที่สำคัญจากลายมือเนี่ย มีเส้นไหนบ้าง ซึ่งเราสามารถดูเองได้นะคะ ก็จะมีเส้นชีวิตนะคะ เส้นชีวิตนะคะ เส้นหัวใจ เส้นสมอง แล้วก็เส้นวาสนาเนาะ ทีนี้วันนี้จะเอาช่วงอายุนะคะ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงมาฝากทุกคน ดูได้จากไหนนะคะ ดูได้จากเส้นชีวิตนะคะ ดูว่าการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพในช่วงอายุต่างๆ ดูได้จากเส้นชีวิต อันนี้การเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพนะคะทุกคน ก็คือเห็นไหมคะ ก็อยู่ช่วงอายุประมาณ 20 เห็นไหมคะ 35 40 50 เห็นไหมคะ จนถึง 90 เนี่ย อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพนะคะ บนเส้นชีวิต ส่วนเส้นนี้ก็คือเส้นวาสนานะคะ เส้นวาสนาจะดูอะไรนะคะ ดูการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพแวดล้อมในช่วงอายุต่างๆนะคะ ดูจากเส้นวาสนานะคะ เห็นไหมคะ เริ่มจากอันนี้ประมาณ 20 นะคะ 30 35 50 90 อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมนะคะ สภาพแวดล้อมของชีวิต อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสุขภาพนะคะ อันนี้เปลี่ยนแปลงด้านสภาพแวดล้อมนะคะ ของช่วงชีวิตดูได้จากเส้นนี้นะคะ เส้นวาสนา อันนี้ก็คือเส้นชีวิตนะคะ วันนี้เอาช่วงอายุนะคะ มาฝากว่าช่วงอายุที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสุขภาพนั้นจะเป็นยังไง แล้วก็ช่วงอายุของการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพแวดล้อมของช่วงอายุของในชีวิตนี้จะเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าคือเส้นหลักๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปลี่ยน แต่มันจะมีเส้นย่อยๆในลายมือที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนหมั่นทำความดีนะคะ รักษาศีลแล้วก็ทำสมาธินะคะ ชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้นแน่นอนนะคะ ก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะ เชื่อมั่นในการทำความดีนะคะ ทำความดีก็ผลดีก็จะตอบแทนทุกคนแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเส้นที่เป็นมงคลในลายมือไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเราทำความดีเส้นก็จะเปลี่ยนแน่นอนนะคะ จากที่ไม่มีก็จะมีนะคะ ก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม ฝากติดตามด้วยค่ะ